เอสราบทที่ ห้า ผู้พยากรณ์มาเตือนสติให้กลับไปก่อสร้างพระวิหาร เรามาร่วมใจกันแสวงหานะครับ ในบทที่ ห้า ตอนต้นนี้จะเห็นได้ว่ามีผู้พยากรณ์สองคนก็คือฮักไกแล้วก็เสคาริยา ฮักไกกับเสคาริยานี้มาปรากฏตัวเมื่อตอนที่ชาวอิสราเอลได้หยุดก่อสร้างพระวิหารไปเป็นระยะเวลาประมาณ สิบห้า ปีกว่านะครับ ก็เกือบเกือบสิบหก ปีนะตรงนี้ ฮักไกเนี่ยมาเตือนนะครับ เสคาริยาก็มาเตือน โดยการเตือนของฮักไกเนี่ยจะได้บอกให้ชาวอิสราเอลได้รู้ตัวว่า เขาได้ตกแต่งบ้านเรือนของเขาดูแลเอาใจใส่บ้านเรือนของตนเองเนี่ย แล้วก็ไปละเลยถึงพระวิหารของพระเจ้าแล้วปล่อยให้เป็นที่รกร้าง ฉะนั้นเขาจึงมีคำเตือนสติให้มายังชาวอิสราเอลให้กลับไปสนใจพระวิหารของพระเจ้ามากกว่าสนใจบ้านเรือนของตนเองนะครับ ส่วนเสคาริยาก็จะเป็นผู้พยากรณ์ที่ คล้ายๆกับยอห์นนะครับ เขาได้เห็นนิมิต เขาได้พูดถึงนิมิต เขาได้เห็นทูตสวรรค์ เหตุการณ์ต่างๆที่เสคาริยาได้เห็นเนี่ยก็คือจะแสดงให้ชาวอิสราเอลได้รู้จักถึง โครงการอันนิรันดร์ของพระเจ้า และเสคาริยาเองก็ได้พูดถึงการจะเสด็จมาของ พระเมสสิยาหรือพระคริสต์นั่นเองนะครับ ดังนั้นทั้งฮักไกและเสคาริยาเนี่ยทั้งคู่เนี่ย จึงมาเพื่อปลุกเร้าใจให้กับชาวอิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง และไม่น่าเชื่อนะครับ หลังจากที่เขาหยุดไป สิบหก ปี ฮักไกพูดไปปุ๊บ วันที่หนึ่ง เดือนหก วันที่ยี่สิบสี่เดือนหกคือผ่านไป ยี่สิบสาม วันเท่านั้นเอง ชาวอิสราเอลก็ เปลี่ยนใจ นะครับ หันกลับมาที่จะใส่ใจใน บ้านของพระเจ้านะครับ ที่จะกลับมาที่จะ รื้อฟื้นก่อสร้างพระวิหารของพระองค์ และในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาก็ได้ลุกลุกขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะก่อสร้างพระวิหารของพระเจ้าด้วยความด้วยความเข้มแข็ง แต่อย่างว่านะครับว่า ทุกๆครั้งที่มีการก่อสร้างศัตรูไม่อยู่เฉยครับ ศัตรูก็จะมาคอยรุกรานคอยที่จะขัดขวาง ในช่วงเวลานี้เนี่ย แม้ว่าชาวอิสราเอลซึ่งรวมถึงเซรุบาเบลและเยชูอา ก็ได้ กลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ศัตรูไม่ยอม จึงได้ส่ง ทัตเทไนนะครับ ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการมณฑลนะครับ แล้วก็ เชทาโบเซไน แล้วก็พวกคณะของเขาคณะของพวกเขาก็คือพวกยาบอาเชคานะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยในตัวหนังสือสีเขียวเนี่ยก็ได้มาถึงเขา ถึงพวกอิสราเอลแล้วก็ได้ถามเขาว่า ผู้ใดที่ให้กฤษฎีกาแก่ท่านให้สร้างพระนิเวศและกำแพงนี้จนจนสำเร็จนะครับ แล้วก็ถามไปเนี่ย ไม่ใช่ถามธรรมดาขอชื่อด้วย ครับว่าใครเนี่ยที่กำลังเป็นผู้ที่เป็นตัวตั้งตัวตีที่สร้างพระวิหารหลังนี้หรือว่าตึกหลังนี้นะครับ ในที่นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า แม้ว่าศัตรูจะขัดขวางจะรุกรานอย่างไรก็ตาม พระเนตรของพระเจ้าเนี่ย จะไม่อยู่ห่างไกลจากพลภัยของพระองค์ พระองค์จะคอยจับตา และก็คอยดูแลนะครับ พลภัยของพระองค์ซึ่งก็คือชาวยิวนี้เป็นอย่างดี ทำให้การที่ศัตรูจะมาขัดขวางหรือว่าต่อต้านการก่อสร้างพระวิหารเนี่ยจะต้องไม่สำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสามคนนี้เนี่ยทัตเทไนเชธาโบเซไนแล้วก็พวกอับอาเชคาเนี่ย ก็ได้ ทำหนังสือนะครับไปกราบทูลกษัตริย์ดาริอัสณช่วงเวลานั้นนะครับ เขาเริ่มสร้างพระวิหารวางรากพระวิหารเนี่ยในสมัยของกษัตริย์ไซรัสนะครับแล้วก็ผ่านไปกษัตริย์อีกองค์หนึ่งก็คือแคมไบเซสแล้วจึงเป็นกษัตริย์องค์ที่สามของเปอร์เซียก็คือกษัตริย์ดาริอัสผู้นี้ ก็ เป็นช่วงขึ้นครองราชย์ใหม่ๆของดาริอัสด้วยซ้ำไปนะครับสามคนนี้นะครับที่เป็นศัตรูเนี่ยก็ได้ทูลกษัตริย์ดาริอัสว่า พวกเหล่านี้เนี่ย ได้กำลังสร้างพระนิเวศ คือหรือว่าพระวิหารของพระเจ้าเนี่ย สร้างขึ้นด้วยหินใหญ่วางไม้ไว้บนผนัง งานนี้ได้ดำเนินการไปอย่างขยันขันแข็งและเจริญขึ้นในมือของเขาก็คือว่าโอ้ชาวอิสราเอลเอาจริงเอาจังแล้วก็สร้างพระวิหารหลังนี้เนี่ย จะต้องให้สำเร็จให้ได้นะครับ แล้วเขาก็บอกตามที่เขาไปพูดกับชาวอิสราเอลนั่นแหละครับว่าเขาได้ถามว่าใครได้อนุญาตให้สร้างพระวิหารนี้จนสำเร็จนะครับแล้วก็ได้ถามชื่อ คนที่เป็นผู้นำต่างๆมาด้วยนะครับจุดหมายของเขาเนี่ย เป้าประสงค์ของพวกนี้ก็คือว่าต้องการที่จะ ให้กษัตริย์ ดาริอัสเนี่ยหยุดการก่อสร้างนะฮะออกราชกฤษฎีกาหยุดการก่อสร้างแล้วก็หมายหัวไว้เลยไอ้คนที่เป็นผู้นำทั้งหลายในการก่อสร้างในครั้งนี้นะคือได้ถามชื่อมาด้วย ในที่นี้เขาได้ชื่อมาจริงๆนะครับ เรามีข้อสังเกตอยู่นิดนึงสำหรับคนที่กระทำการงานของพระเจ้าเนี่ย ไม่ต้องหวาดกลัวครับ บางทีถ้าเป็นเราเราอาจจะกลัวก็ได้นะครับ อยู่ๆมาถึงปุ๊บอ๋อเรากำลังทำการงานของพระผู้เป็นเจ้า แล้วเขาจะเอาชื่อของเราไป เหมือนเอาไปฟ้องร้อง เอาไป อะไรอะเพื่อปักปั๊มเพื่อ จะทำร้ายหรืออะไรสักอย่างนะครับ คงจะหวาดกลัวกันแน่นอน แต่ว่าชาวอิสราเอลพวกนี้ให้ชื่อไป โดยไม่มีความเกรงกลัวเลยครับ ถึงแม้ว่า สิบหก ปีนั้นเขาจะ หวาดหวั่นไปนะครับ หยุดการก่อสร้างไป แต่ทว่าในขณะที่เขากลับมาใหม่ ใจของเขาหันกลับสู่พระเจ้าแล้ว กลับกลายเป็นใจที่เข้มแข็งและกล้าหาญ เขาเหล่านี้ไม่เกรงกลัวเลยครับ สามารถที่จะให้ชื่อไปทุกๆคนเลยที่เป็นแกนหลักในการก่อสร้าง ดังนั้น สามคนที่ว่านี้ก็ได้นำเรื่องทุกอย่างเอาชื่อเนี่ยมาทูลกษัตริย์ดาริอัสเพื่อให้ทราบด้วยนะครับ ก็หวังว่า เดี๋ยวกษัตริย์คงจะจัดการแน่นอนนะฮะ แต่เรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับ เขาได้เล่าต่อด้วยว่า ชาวอิสราเอลที่ ให้คำตอบพวกเขามาเนี่ยก็คือว่าชาวอิสราเอลบอกว่าเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เขาใช้คำว่าเรานะครับก็คือพวกเขาเนี่ยทุกคนล้วนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และเรากำลังสร้างพระวิหารซึ่งได้สร้างมาหลายปีแล้วขึ้นใหม่ นะณเวลานี้ทุกๆคนที่กำลังทำการก่อสร้างเขารู้ตัวดีครับว่าเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกด้วยนะครับ สิ่งที่เขากำลังทำนั้นคืองานที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมายเขา งานนี้เป็นงานที่สำคัญยิ่งเพราะเขากำลังสร้างบ้านของพระเจ้า พระวิหารนั้นจะเป็นที่สถิตของพระองค์ พระองค์จะสถิตอยู่กับชาวอิสราเอลพลไพร่ของพระองค์โดยทางวิหารนี้นะครับ ดังนั้นเขาจึงประกาศบอกแล้วก็ตอบกลับกับ ศัตรูของเขา อธิบายให้รู้ไปเลยครับว่าเนี่ย มีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และเขาเหล่านี้ จะไม่รับใช้ คนอื่นคนใดเขาจะต้องรับใช้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกจริงๆข้อความอย่างนี้เขาสามารถเอาไปปรักปรำแล้วก็เอาไปปรับโทษได้เลยนะครับว่าโอ้ยพวกนี้แข็งขืนต่อกษัตริย์ดาริอัสแต่ว่า ไปไปมาๆไม่ใช่เช่นนั้นครับเขาพูดความจริงนะครับเขากล้าหาญแล้วก็ยอมรับว่ามีพระเจ้าเป็นองค์กษัตริย์ผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดของเขานะครับทั้งบนสวรรค์และแผ่นดินโลกด้วยและโครงการนี้จะต้องสำเร็จคือจะต้องสร้างพระวิหารของพระองค์ขึ้นมาใหม่ให้ได้นะครับ เขารู้ตัวนะครับว่าบรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ย ทำให้พระยะโฮวาหรือพระเจ้าเนี่ยทรงพระพิโรธทรงกริ้วนะครับเพราะว่าทำผิดหลายอย่างเหลือเกินจากการที่เขาแตกแยกเป็น ฝ่ายเหนือฝ่ายใต้อาณาจักรเหนือจากใต้ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดเรื่องราวความผิดบาปอะไรต่างๆการดื้อดึงต่างๆเยอะแยะมากมายเลยถ้าเกิดเราไปแสวงหาใน หนังสือพงศาวดารนะครับหรือพงศือพงกษัตริย์เนี่ยก็จะเห็นเรื่องราวเหล่านี้เต็มไปหมดเลยถึงการสิ่งที่กษัตริย์และชาวอิสราเอลได้ทำให้พระเจ้าได้ทรงกริ้วนะครับแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยเขาได้กลับใจ ที่จะมา กลับมาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลจากการที่บรรพบุรุษของเขาทำให้พระเจ้าทรงกริ้วนั้นเนี่ยก็ได้ ก็ได้พระเจ้าก็ได้ใช้ เนบูคัดเนสซาร์นะครับกษัตริย์แห่งบาบิโลนเป็นเครื่องมือในการที่จะมาลงโทษพวกเขานะครับ เนบูคัดเนสซาร์ได้ ตีเมืองกระจายเลยแล้วก็ทำลายพระวิหารเผาแล้วก็เอาเครื่องใช้ในพระวิหารไปหมดเลยกลับไปที่บาบิโลนนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับพระเจ้าก็ได้หยุดยั้งจากพระพิโรธของพระองค์ หลังจากที่ เจ็ดสิบปีผ่านไปนะครับเขาก็ได้ตั้งต้นที่จะกลับมาที่จะก่อสร้างพระวิหารขึ้นมาใหม่โดย ในสมัยรัชกาลของไซรัสคือเปลี่ยนอาณาจักรแล้วนะครับจากอาณาจักรบาบิโลนไปเป็นอาณาจักรเปอร์เซียซึ่ง ไซรัสเนี่ยก็คือ กษัตริย์ ของเปอร์เซียแต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยไซรัสได้ ตีนะครับกษัตริย์เปอร์เซียผู้นี้ได้ตีบาบิโลนก็เลยกลายเป็นไซรัสกษัตริย์แห่งบาบิโลนไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไซรัสได้ยินยอมให้มีการสร้าง พระวิหารของพระเจ้าขึ้นมาใหม่ออกเป็นกฤษฎีกานะครับเป็นหนังสือแจ้งออกไปเลยนะครับว่ายินยอม ดังนั้นก็ได้พูดถึงเครื่องใช้ทองคำและเงินซึ่ง บาบิโลนได้ยึดเอาไปก็ ไซรัสก็ยินยอมให้เอากลับมานะครับโดยให้เชดบัสซาเนี่ยเป็นผู้ที่ทรงตั้งไว้เป็นผู้ว่าราชการเมืองแล้วก็ให้เอาเครื่องใช้เหล่านี้เนี่ยกลับไปนะครับไปไว้ที่เดิมนะฮะแล้วก็หนุนด้วยว่า พระวิหารที่ยังทำไม่เสร็จก็ต้องสร้างให้เสร็จนะครับแล้วก็ พอพูดถึงตรงนี้เนี่ย ก็ได้ บอกด้วยว่านะชาวอิสราเอลได้บอกด้วยว่า ให้กษัตริย์เนี่ยถ้าไม่เชื่อนะครับให้ไปค้นดู ในฉบับ ไทยคิงเจมส์ตรงนี้จะบอกถึงว่าเป็นคลังราชทรัพย์แต่ว่าฉบับแปลอื่นก็จะใช้เป็น หอหนังสือหรือ เขาเรียกว่าหอจดหมายเหตุนะครับพวกนี้เนี่ยที่อยู่ที่เมืองบาบิโลนเนี่ยจะมี ราชกฤษฎีกาของ กษัตริย์ ไซรัสผู้นี้อยู่ว่าเป็นความจริงหรือเปล่าว่าพระองค์ได้ให้อนุญาตให้ชาวยิวเนี่ยกลับไปที่จะก่อสร้างพระวิหารตรงนี้ซึ่งก็ เป็นการโยนเรื่องให้ กับทางกษัตริย์ดาริอัสนะครับให้ทรงไปค้นดูหน่อย เดี๋ยวบทต่อไปเราก็จะได้เห็นว่ากษัตริย์นั้น ได้ไปค้นหรือไม่และจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นต่อไปนะครับให้เรามาพบกันใหม่ใน บทที่หกในสัปดาห์หน้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับขอบคุณพระองค์